ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ทองปาน เพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดซ้อน งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้ว ฝันว่าพ่อฤทธิ์ที่เสียชีวิตแล้ว มาเล่นนำเพิ่นเพิ่นว่า แล้ว แล้วเพิ่นก็เลยได้แจกสิ่งของให้พ่อฤทธิ์สิเป็นสิ่งของแบบใดลองไปติดตามแม่ทองปานกันได้เลยค่ะ
อืม
มันแล้วออกหกสองหกหยัง
คือบัดนี้ยายเท่าไหร่ก็
บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่บ้าน
เออนี่นี่นี่
หนึ่งสองสี่
งวดก่อนมึงย้ายหลักฐานในฝัน นี่เราเราเขียนไว้ผมเลยเอาโชว์ตัวตัวเลขเลยนะครับหนึ่งเราบ่ตัดเหรียญ
อืมซื้อเบิดหกสิบบาท
นี่บางมีตีเดียว
ว่าจะว่า
นี่นี่
ซื้อตัวละสิบบาท
นี่
สองสี่หนึ่งจ้ะ
เพิ่นว่าคิดว่าหนามึงอำลำลำมึงคือประมาณว่า
สองสี่หนึ่งกับเจ็ดแปด
เออ
กับหกสี่
เห็นว่าเราฝันหมดก่อนไหม
มันก็บ่หลายตัวเนาะ
เออเราว่าอยู่
เออของเอาของมีตัวเดียวซื้อน้ำมูได้น่ะเจ็ดแปด
โอ้ ของยายฝันในตัวเดียวนี่
เออ
สองสี่หนึ่งเนี่ย
เออ
นี่เพิ่นก็ว่าอยู่ เห็นหน้าบักรวยขึ้นหอนลำลำลำมึงคือประมาณว่ากูฟันในตัวเดียวจังว่าเออนะแต่เสียดายแสดงว่ายายเขาบอกสองงวดตัวเนี่ย
นี่
งวดก้อนนั้นคือว่าฝันว่าหลานหน่อยใช่ไหมฝันให้หลานหน่อยป่ะ
อันมันออกสี่หกหกสี่ติ
เออ เออ
ทั้งว่าหลานนี่น้อยอุ้มหลานนี่เขาเขาจับมายืนแหมอุ้มผ้าลงจากนั้นน่ะสี่เจ็ดเอ้าฝันได้นี่
อืม เออ
อีนี่มันบ่ปากว่าเป็นมันคือปาก มันคือวางสันปากไม่ไปบอกแม่มันวันพุ่นมากโอ้ยคนหลอกสันแท่นซื้อจังซื้อหลายกูมีเงินซื้อในมึงบอกมัน
อืม
มันซื้อตัวเดียวหาร้อยสัน
อืม
สี่เกตอ่ะ
เออ
โอ
นี่เนาะ
้
ว่ายับจักคน
บ่ลดลง
บ่ลงเนาะ
อืม
แล้วคุณยับลงก็ดีเนาะเลขตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวน่ะ
มันหันออกหกหยังก่อน
มันหันออกสองหก
สองหกสองสี่เหรอยาย
โอ
สองห้กกับสองสี่ออกตัวเก่า
ย อันก็ฝันว่าไปอันเนี่ยมันไงบุญกองดวงเห็นไหม
เออเออ
บ้านเลขที่มันเคยไปถามมันปีกายฝันเกี่ยวมันออกไปห้องกับต้มเฮียนเพิ่น
อืม
เลยถามมันว่าเรื่องเลขที่จะสะได้บุญบอกว่าฝันว่ามันกินงานเกี่ยวหนึ่งหกสามว่าสั่นมันเลยบอกสองหก
ออกสองหก
อืมรถอีหลีว่ะ
เออเนาะ
รถลง
ถือว่ายายฝันแม่นอันเด้เนาะ
โอ้ย
เฮาบ่ได้มาเนาะเพิ่น
ผู้ใดหลานก็ว่าเป็นหยังจังโบตัดจักคนแต่แต่แต่บ้านซื้อบอกเขาได้หูฝัน
เออ
ซื้อสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสามตัวนี่เด้อยาก็บ่ซื้อหลานก็บ่ซื้อซื้อแต่ตัวเดียวสี่เจ็ด
เด้เอางวดนี้ตัวใดยาย
อืมบ่จักเนาะ
งวดนี้ไหม
นั่นล่ะ
ฝันว่าไดงวดนี้
ฝันก็ชื่อว่าได้เลยมันฝันแต่หลายมื้อแล้ว
เอาขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวเราก็ขึ้นพอแล้วบอกไปประมาณเราขึ้นพอแล้วเราอย่าหมาก่อนเราขึ้นพอแล้ว
อืมฝันอิหยังเนาะ
คิดกันก็ได้ยาย
เออยายอย่าหมาก่อน
เออฝันว่าอั่น
อ๋อจำได้แล้ว
เท่าฤทธิ์ตายนี่แหมพ่อใหญ่ฤทธิ์นี่แหม
อืม เออเออ
เล่ามาหากูท่านนี่ขึ้นก่อนนี่ว่าเราก็ไปนอนวัดนี่นะอันเป็นหยังจังสิมาปันเอาควายนำเขาดูแท้ว่าให้เล่าข้อยสิปันให้เจ้าเด้อบาดนี้อย่ามาเอาของลูกอีก เจ้าเอาไปเทื่อหนึ่งแล้ว ว่าบาดนี้ข้อยสิปันให้เจ้า10ตัวมันสิเป็นไปได้อยู่ติจั่งซั้น
ไม่ได้เลยยาย
ได้เลยนะ
เอาเอาไปแล้วเจ้าก็ต้องขึ้นมาอีก ว่าบ่ให้เพิ่นขึ้นมากวนลูกเพิ่นนะ
อืม
นั่นล่ะฝันเว้าสู่ฟังอยู่
อายุเพิ่นเท่าใดแม่งตอนมันตายจักบ่
อายุพร้อมกันกับแม่เลย
เต้
อืม
แม่อายุเท่าใด
อันเลาก็ตายได้สองสามปีแล้วเนาะปีนั้นบ่แม่น
เขาก็คนสัมภาษณ์เราอยู่เด้
เจ็ดเบิ่งเจ็ดสิบ
เออหกสิบ
เพิ่นต่อให้ปีหนึ่ง
หกสิบเจ็ดสิบบ่ยาย
บ่ปีปีเลาตายแหม
เออ
ได้ เกิดพร้อมกันพ.ศ. 2488 ปีนี้แม่ได้แปดสิบเลาตายบ่แม่นหนคืนลงไป
อืม
เจ็ดสิบแปดติปีเลาตายแหมต่อเจ็ดสิบเก้าแหม
อืม คิดว่าคิดเก่านี่ล่ะแม่ข่อยได้สัมภาษณ์เราอยู่ตอนเราตาย
อืม
จำได้ว่าได้สัมภาษณ์เราว่าเราเจ็ดสิบเก้านี่ล่ะ
นั่นล่ะเกิดปีเดียวพ.ศ. เดียวกันเด้น่ะ
อืมเดี๋ยวแม่เกิดเท่าใดก็
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
อืมทวิตก็พร้อมกัน
ลบสอง
เดี๋ยวนี้แม่แปดสิบก็เงินนั่น
เออแปดสิบแล้ว
แปดร้อยก็เข้าแล้วแหม
เออเออเออแล้วตายปีก่อนนี่แหละปีไหนนี่แหละว่างโดดนี่แหละ
เออ
เจ็ดสิบเก้าเลยอะถือแล้วล่ะ
เออ
ยายได้แปดร้อยแล้วติ
อืม
ได้แปดร้อยว่างเดือนมีนาแม่เกิด
ยาย ยายซื้อวางใดก็บ่ต้อง
แม่ทองปาน
อ่าบ่ว่า
แม่ทองปานเลยนะอืมลืม
อืมซื้อทางการแล้ว
เฮ้ยบัดมาฝันได้ว่างั้นกูเสียดายเด้อ
ๆเออแม่ทองปาน
เนาะว่าอีกคือทอดผมอยู่
บัดบอกเขาบอกเป็นอยู่เด้
มันก็บ่มาเอาเจ้
ซื้อ ซื้อสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดเด้อปามรถกับขึ้นไว้ว่าจั่งซี้แหม
อืมอืม
อีน้อยๆมันบ่เป็นคนเด้มันเป็นผีเด้มาบอกเลยว่ามันบอกบ่เป็นนั่นดอก
เออ เออเออ
บัดนี้บัดมาซื้อพากันซื้อตัวตรงสี่เจ็ดหมดเอาสัน
อืม
เจ็ดเนี่ยก็
ไปซื้อเอาสันไปเชียงใหม่พุ่นเด้
สี่
โทรไปบอกมันมันคักหลายเนาะ
สี่หนึ่งศูนย์
อันนี้มันฝันลามสวนบ่ตัวเดียวจั่งซั้น
อืมเนี่ยบอกว่าอันแป้งสิบตัวมาคุ้ย
เออ
คุ้ยมันก็น้ำซีแล้ว
นี่ตะกล้วยดำตัวพ่องามพ่อสนเข้านี่
อืม
ไปเอาไปบาดนี้เจ้าอย่ามากวนลูกอีกเด้อพะนาวายเท่าฤทธิ์แม่
สี่ศูนย์ตัวหนึ่งคนตายก็หกศูนย์สี่ศูนย์ไหนพอดีเนาะ
อืม
อืม
หลายตัวปะฮะ
ความฝันมันฝันไปคุมื้อแต่ว่ามันบ่
สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
เขาก็สี่ศูนย์ตัวหนึ่งเนาะ
แน่นอนมันบ่เป็นตาจำกัดเอา
ศูนย์
ฮะทำไงล่ะแม่เตี้ย
เพราะมันยังโดนมือดอกเว้ย
อืมเขาก็สิเน้นหนึ่งคุ้ยสิบตัว
มีแต่ควายดำอ้อยต้อยเลยตัวทอกันเสมอกัน
มีแตะกล้วยดำ
คุ้ยดอน
คือหยัง
กล้วยดำ
ควายดำ
คุ้ยดำมาเตี้ย
แตะกล้วยดำอ่อยต้อย
ห่วย
ไปเอาไปเจ้าอย่ามากวนเขาอีกเจ้าอย่ามาอีกเด้อพุ่นน่ะว่าเท่าฤทธิ์
อืม
เสด็จขึ้นแม่กูคือฝันวันเป็นบ้าคักแต่กาฝันว่าไปแวงควายเท่าฤทธิ์บัดนี้
<laughs> อายุแล้วเนาะอายุเจ็ดสิบเก้าเนาะตอนตายเนาะ
อืม
เก้าปี อืมพศ
ฝันบ่จำกัดคือเก่าว่ะมื้อนั้นอ้นหวนนั้นโอ้ยสาหลานน้อยๆเนาะ
เออ
กูก็ดีใจว่าบ้านหลานสิถือ
พศเกิดเนาะเอาสามีเราไปตุ้ยเฮาก็สิหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นี่แหล้วเนาะคนตายก็สี่ศูนย์ก็ได้สี่ศูนย์ออกไปซื้อตลอดเลยเนาะ
หลักศูนย์บ่ออกหลายงวดสองงวดแล้ว
เออของคนตายก็สี่ศูนย์เลย
กูว่าอยู่หาฝันน้อยๆจังซี่บ่ไหวคือบ่เห็นมันว่าว่าว่า
อ้าวดวงสมพงษ์อะไรอะมึง
ได้ได้จังว่าสี่สี่เกตนี่มันเอามือเบียงนี่สี่จังซี่ล่ะเอ้า
อืม
อีนี่เปล่าเป็นมันคือวางสี่ว่าให้มัน
อ้าวนะครับแม่
หลานน้อยเขาก็ได้อั่น
แม่ต้องปันฝันถึงว่าสองงวดซ้อนแล้วนะครับ
งวดนี้มันบ่เป็นจั่งใดบุแหล้ว
งวดนี้ฝันหน่อยๆเนาะ
อืม
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปแบ่งกล้วยให้พอ
ผู้เพิ่นตาย
ลิตรพอลิตรแล้วตายแล้วเนาะ
ค่ะ
จมให้เล่าผู้เราตายเนี่ยว่าเราเอาแบ่งงัวกล้วยลูกต่อ
เจ้าเอาไปเทื่อหนึ่งเหรอ
เออ
ว่าแล้วบัดนี้ยังสิมาเอาอีกอยู่ข้อยให้10ตัวเจ้ากล้วยมาใส่มาแบ่งแล้ว แบ่งให้เพิ่นผู้อื่นควายก็บ่ควายเจ้าของแม่บ่ควายกูอีกซ้ำแหม
ไปแบ่งมือดิ เดี๋ยวเนาะนะครับ
เอ้ย
อายุพอลิตรนี่คือเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะครับตอนตาย
ปีเพิ่นตายเนาะ
เกิดพศสองสี่แปดแปดเนาะนะครับสองสี่แปดแปดนะครับ
อืม นี่ล่ะไล่มามันก็ตก80บางเดือนมีนานี่
อืม ครับให้แม่นเพิ่นให้แม่นเพิ่นฮอดเดือนนี้ก็คือแปดสิบปี
แม่ อืม
ทำย่ายเพราะว่าเกิดพศเดียวกัน
เกิดพ.ศ. เดียวกันจักไผสิเกิดก่อนเกิดรุ่นเดือนเท่านั้นเท่าเท่ากาก็พร้อมกันแล้วบัดนี้พ.ศ.
ครับหมอเลยได้ตี
เดียวกันเท่ากาท่านได้เงิน800เด้
เด้
นี่เดือนนี้สิ้นเดือนนี้ยังสิได้เท่ากาเพราะว่ามันบ่เต็ม
ครับ อืม
บ่เต็มเดือน
เพราะว่า
แม่เกิดก่อนหมู่เกิดวันที่7มีนา
ค่ะ
ครับ
มันเลยได้ก่อนหมู่แม่ตาดมก็ได้แล้ว
กล้วย
เกิดพร้อมกัน
เอ้ยนั่นก็รุ่นเดียวกันติยายยายตาค่ะ
กล้วยกับน้ำซีเนาะไม่ตื่นเนาะ เขาก็ได้ตีสี่หนึ่งศูนย์เนาะ
ค่ะ
ตัดหนึ่งศูนย์กับสี่ศูนย์เนี่ยตัวมักหรือพี่น้องจะซื้อสี่หนึ่งอะไรเด้อนะครับหรือจะ
อัน บ่มีควายเฒ่าควายงามงาม
มักอายุกับเจ็ดสิบเก้าเกิดพศสองสี่แปดแปดเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อ่าตามนี้แหละครับ เป็นความฝันของแม่ท้องปานโคตรฟันแม่น
สองงวดมันได้แล้วเนาะ
ค่ะ
เขามาสองงวดติดแขนแล้ว
อืม
เสียดายหมอรวยมาก
เอาบ่ได้ผ่านมาทางนี้เนาะยายได้ว่าบ่เห็นสุผ่านมา
ๆเออ วันคนขี้ไก่แน่มือก็ไม่เห็นได้ว่ะ
เบิ่งอยู่บ่มีคน
อันนั้นตัวเดียวแม่กัน ผู้เขาเจ้าซื้อเป็นเงินมีเนาะเขาเจ้าก็สิสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดฮอดบ่ได้กลับ
อืม เออ
ถือก็รอด
เออเล็กน้อย CCL
อืม
งวดออกสี่หก
อืม
งวดว่าหันนี่ฝันเฮียนของสองสี่หนึ่งออกสองสี่เอางวดนี้ฝันว่าแบงกล้วยให้พอเรียนคนตายไปแล้วสิบตัวสั่นก็อาจจะเป็นสิบก็ได้
อืม อืม
หรืออาจจะ
ค่ะ
เจ้าบ่ต้องเว้านำเขาอีกเด้อเซาอย่ามาหากันอีกไปว่าให้เลาพู้นแหล้ว
เป็นสี่ศูนย์ก็ได้
ไปสอนเจ้ากาว่าฝันบ้าไปทวนมันนะเมื่อคืนนอนอยู่วัดมันฉันจื่อบ่ได้เมื่อคืน
ที่ว่าได้เนาะ
อืม
นั่นวัดวัดนี่ที่ย่านเข้าใกล้นี่วะ
แม่มอะ
มันเมียมอยู่เนาะ
ยายยายไปจำจำศีล
เออบักอัน บักผัวอีเทียนชื่อว่าหยัง
พญาทิต
ฮะ
พญาทิต
ทิศติ
แม่นอิหยัง
นั่นล่ะไปเล่นนำว่าพอเขาไป เขาเป็น
โอ้พอละ
เขาเป็นผู้รักษาการบ้านเมียงเนาะ
เออ
อปปล
เออนั่นล่ะ
ก็เลยไปซ่อมเมือง
เขาเลยไปเขามาแม่ยาย บ่ฝันได้ตัวเดียวโอ้ยมึงอย่ามาถามนะแต่เลี้ยงเลขมึงตูมึงแต่นั่งภาวนาว่าซั่นดอกบ่ได้จังซั่นว่าซั่นไปเพิ่นเขาเข้าไปก็นั่งอั่นสมาธิอยู่แล้วออกมาเล่นนำกัน
เจ้ ครับโอ้เขาได้ถามเด้อ
อืมแล้วบักนี้มันเว้าเป็นอยู่ติสูกูบ่เห็นมันเว้าจักเที่ยเด้
เจ้
บักทิศว่าติ
แม่นขอยจะ
ยื้อไว้หมู่ก็บ่จักจักคนเด้
ขอยจะทิ้งจิต
อืมอืม
อ่าทิศบัดนี้ก็บัก
เออ
บักโมกติ
แม่น
อืม
แล้วก็บักมน
ม่วนเอิ่มซุมสารวัตรกำนัน
เออ นั่นล่ะ
ครับเอาเนาะ
พอหมู่อันนี้ไปวิทย์น่ะ
ก็ถือว่าเฮาได้
หมู่นายก
ค่ะ
หน้าวิทย์
เป็นความฝันแม่ท้องปานเนาะ
ค่ะ
เขามาสองงวดซ้อนแล้วเด้อนะครับ ล่าสุดที่เพิ่นฝันเห็นพ่อนี่
ผู้ตายแล้ว
ว่ามาแบกกล้วยเอาน้ำลูกว่าเจ้า
อืม
ยายก็เลยใจหายเลยหายเอาเมาเทียนึงแล้ว
มาเอายังดูดีแท้ให้เจ้าสิบโตเด้อไป
งวดนี้
ไล่ไปดำปื้อปื้อไว้มันกล้วยพ่องามพ่อสนเข้านี่
อืมนะครับ
แต่มันสมัยเก่าเฮาเด้อสนเข้าอาแอบหน้า
ครับก็ ครับก็ได้ตีค่อยว่าซีซีก็ได้เด้
กล้วยตะเก่าก็เป็นซีนั่นล่ะ
ค่ะ
ซีซีก็ได้เด้เพราะว่ามันโตเสมอกันเบิดมันบ่ยาย
ซีซีก็ได้
เสมอกันหมด
เสมอกันหมดดำปื้อปื้อเรียกว่าหมู่ฟัง
เออซีซีก็ได้นะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องบ่ได้มักเด็กเบิ่นก็จัดเด้อซีซีน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นแบ่งให้10ตัว
ค่ะ
ก็เลยว่าตี410 ตัด4110แล้วก็
ค่ะ
เอาตีไปได้หลายแนวโพดเลย
40 เนาะ
ค่ะ
อืมอายุก็79ปีพอดีผู้ตายไปแล้วเด้อนะครับ
ค่ะ
คันมันฝันบ่ได้หลายโตปานนั้นกูสิตี
ตีเลยยาย
คันเห็นควายกูตีเป็นสี่เด้
อ๋อสี่อยู่แล้วล่ะ
เออ
คันควายตู้เป็นศูนย์เด้
กล้วย อืม
คันตู้เกียกตมกูฝันได้แต่กูเป็นหนุ่มๆกูยังจื่อได้อยู่
เออโอ้อันนี้ค่อยไหมยาย
ควาย บาดนี้มีแต่ควายเขาดอก
ยายตีอะไรบ่เนี่ย
มันเป็นน้ำสีเลยแต่มาหลายแท้นี่แหม
โอ้
อืมหลายค่ะมันเป็นซี่ๆแล้ว
อ่า
ก็จับแต่ว่ายายมาแบ่งมาสิบตัวแล้วผมไปเอา
เออเนาะ
เออก็สิบตัว
เออก็เลยว่าสี่หนึ่งศูนย์นั่นเนาะ
อืม
ถือเนาะ
อันคันศูนย์นี่แม่นคันบ่เอาสลิดใส่แต่เก่าก็เอาเอาสลิดใส่เลาตายแล้วเป็นศูนย์เนาะ
เออหกศูนย์แล้วพี่
ศูนย์เอาแต่ศูนย์ตัวเดียวมาใส่ควายโลด
อันนี้มีอยู่เนี่ย
เออคืออะไร
มีสี่ศูนย์อยู่
สี่ศูนย์ตีย้ายมาให้อยู่มีอยู่
มีอยู่ยาย เอาท่านตีถือเขาย่ายเปล่าอยู่
ยายตีถึงอยู่เอาแต่ศูนย์มาใส่กล้วย
เอาท่านชมมันน้ำแม่ท้องปาดเด้อนะครับ
เพิ่นตายไหมเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับชม
ค่ะ
โอ้ย
มันครับ
ได้
สวัสดีค่ะ
ถือให้เพิ่นยัง.